กลับมาแล้วครับอ้วนกลับมาแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยเนอะไม่ได้อัดคลิปนานไอ้ทรงผมทรงใหม่เดี๋ยวเปลี่ยนผมก่อนลองแบบผมทรงใหม่ไหมทรงนี้ได้อยู่ ที่ผมเข้ามาเล่นวันนั้นผมไม่ได้คิดคอนเทนต์มาเลยครับคือหวังพึ่งน้ำบ่อหน้าอย่างเดียวเลย คือผมไม่ได้ตั้งใจขับรถแบบนี้นะ แต่รถมันมันเบาอ่ะเบาเกิน อย่างที่บอกไปเมื่อกี้คือผมไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรก็เลยลงมาเลเบลมาเก็บของเล็กๆน้อยๆครับแล้วก็ต่อด้วยยืนเอ่ออยู่พักหนึ่งอะเงินจะห้าล้านแล้วสี่ล้านเจ็ดอะตอนนี้อะและคือซ่อมไฟก็มาถูกจังหวะพอดีเลยครับจังหวะที่ผมอยากเล่นพอดี มีใครไหมไม่มี ขอซวยนะครับผมไม่มีไอเทม ผมไม่มีกล่องซ่อมไฟ <laughs> กล่องซ่อมไฟ ไม่มีกล่องซ่อมไฟ คือปกติกล่องซ่อมไฟผมก็จะไม่ขาดเลยนะครับจะพกติดตัวไว้ตลอดไม่ก็หลังรถเนี่ยก็จะมีตุนไว้โรงพยาบาลตรงนี้น่าจะมี ขอให้มีเถอะโอเคมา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 โอ้มันหมดอะแล้วผมกลับไปทันปะน่าจะทันหรือเปล่ารถก็จะลบยังไม่มีใครน่าจะซ่อมทันปะ เฮ้สวย
เขาเก่งไหมอ้วน
และเวลาที่ผมซ่อมไฟเสร็จเนี่ยผมก็จะเอาเจดแล้วก็ตังเนี่ยมาเก็บก่อนผมจะไม่พกไปเล่นด้วยนะครับคือไม่รู้ว่าที่ต่อไปที่เรากำลังจะไปเนี่ยคนมันจะเยอะหรือเปล่ายังไงก็ save ตัวเองไปก่อน หลังจากที่ถอยรถคันนี้มายี่สิบล้าน <laughs> หลายๆคนนี้ไม่ชอบนะที่ผมซื้อรถคันนี้นะไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันมีเหตุผลป่ะที่ไม่ชอบคอมเมนต์บอกหน่อยอะเผื่อผมขายออก <laughs> แต่ผมชอบนะชอบชอบมันสะดวกอะขับเทสลาแต่แบบระยะทางแบบไกลๆอะไรงี้คือไม่ไหวไงเพราะว่า รถมันตันแค่สองร้อยสี่สิบนะแต่แบบระยะใกล้ๆนี่คือลั่นนะ มันออกตัวเร็วอะเฮ้ยจุดนี้ ยังซ่อมไม่เสร็จเราน่าจะได้ ได้นัวได้นัวเดี๋ยวซ่อมให้แล้วกันนะครับพี่อย่าเพิ่งมาขวางผมแล้วกันนะ เฮ้ยเอาเนี่ยแล้วพี่ก็มาแจมแบบนี้ไง คนนั้นหลับละ <laughs>
พี่ชายเดี๋ยวพี่ชายผมเมื่อกี้ผมลงทันไหมพี่ เมื่อกี้ผมลงรถทันไหม
เขาบอกว่าผมลงรถทันไหมทันปะไม่รู้เหมือนกัน โอ๊ยมองไม่เห็น เอาแล้วคนนั้นเข้าไปเลยเหรอวะขอนะครับ ขอเน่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 เจ็ดร้อยตึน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 โอ้ยแปดพัน หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ เก้าห้าแปดครับ อยู่ไหมครับรอพี่ คิดถูกคิดผิดวันนี้ชุบเขาเนี่ยไม่เป็นไรรอได้ เอ ดี เวลาครับเนี่ยก็ใช้ของค่อนข้างเยอะเอาตรงผมก็อยากได้คืนนั่นแหละครับก็เลยยืนรอพี่ เอ ดี พี่
นะครับ
เอ ดี ครับ
ที่เดฟูลพอยครับไม่มีดีปกติ
ถ้าไม่ชุบเราก็จะน่าเกลียดแล้วกูค้างนะ <laughs> โดนเหลี่ยมวะเสียเหลี่ยมเขาบอกว่าเขาไม่มี เอ ดี นะแต่ตอนที่ผมชุบอะผมก็เห็นว่า เอ ดี แต่ก็ไม่ยังมีปัญหาครับกับรุ่นใหญ่นะก็ปล่อยๆเข้าไปโอ้สองหมื่นว่ะเก็บเล็กเก็บน้อยมา รวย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  มีทั้งรถมีทั้งอาวุธนะตอนนี้ ไปดีกว่าไปดีกว่า เตียงหวออยู่ใกล้ๆ <laughs> ตอนนี้จกได้สี่สี่ถุงละสี่ลูกละไม่ไหวไม่ไหวไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงนะครับพ่อผมไม่เสี่ยงนะครับ โหแล้วขึ้นตึกปะเนี่ย ชัวร์ป้าบ น่าสวยถ้าเหินนี่ตำรวจก็หลุดลอยเมื่อกี้อะใช่ประมาณนั้นก็หลุดลอยครับหลุดลอยหลุดลอยหลุดลอยเยอะ
อย่าหลุดดิอ้วน
ไอ้ก็ตึงอยู่ขับรถแน่ แต่เก็บก่อนนะเผื่อไหมไม่เหลือเลยสกองอะสามสี่กองตัวนี้คือหมดเลยคือจุดจกปูนอะไรผมก็ไม่ค่อยรู้นะ <laughs> ผมก็จุก ผมก็จกแต่จุดเดิมๆอ่ะเนี่ยพวกเนี้ย แต่นี่ให้พี่แกเอาไปก่อนพี่แกลัมโบนั่นน่าจะรุ่นใหญ่อะเราถอยถอยก่อน <laughs> นี่ไงเดี๋ยวเอาไปเอาตึกตึกนี้ตึกปืนตึกปืนเรามีโอกาสโดนไล่รอนะตรงนี้สิบห้าถุงนะครับไม่รู้จะเสร็จตอนไหนเหมือนกันตอนนี้สองทุ่มยี่สิบแปดนาทีหลังจากนั้นประมาณ สามสี่ นาทีเนี่ยไฟในเมืองก็ดับครับผมก็เลยแวะมาซ่อมไฟนะผมที่พยายามชนกำแพงครับชนรั้วคืออยากจะวิ่งเข้าออกง่ายๆเผื่อคนมาเยอะอะไรงี้เอาตรงถ้าเกิดว่าผมโดดไปซ่อมเนี่ยน่าจะเสร็จแล้วนะพี่ชายคนนี้ก็น่าจะไม่ทันแล้ว แล้วคือจังหวะนี้ผมก็ลุ้นอยู่นะว่าเขาจะตีผมไหม สำหรับผมนี่คือหวานมากๆเลยนะครับหนึ่งหนึ่งแบบนี้นะสนับ
เกมนี้ผมต้องเล่นไหมพี่ เฮ้ยพี่ลง
เฮ้ยใครอ่ะ
แจ็คแจ็ค
แจ็คไหนแจ็คหวัง
นี่ผมเอง
อ๋อใครวะ แจ็คไหนวะ จำไม่ได้อะน้อง จำใครไม่ได้เลย <laughs> จำใครไม่ได้เฮ้ยมันติดอะไรวะตรงนี้อ่ะเอาตรงตื่นเต้นมากเลยนะครับรอบไฟเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าคนเล่นเขารู้กันนะ แล้วเมื่อกี้คือเกือบลากตังใส่กระเป๋าเขาด้วยนะเมื่อกี้ช็อตที่จังหวะที่พี่ปล้นเขาอะเอาแล้วมันหายไปหมดแล้วอะซ่อมไฟอะโอเคไม่เป็นไรได้อยู่ตู้เดียวก็ตู้เดียววะแต่เมื่อกี้ผมก็โกงโกงเขาเหมือนกันนะ เอาสนับไปไล่ต่อยเขา โคตรขี้โกงอะถ้าเกิดว่าเป็นผมผมก็ไม่อยากจะเล่นด้วยเหมือนกันนะมัน <laughs> สนับอะ เปลืองของเว้ยมันโอ้โหละลายกรอบไปมากรอบตัวละหกเจ็ดพันใช่ป่ะเออแบบโอ้โห ต่อยสามสี่ครั้งก็หายแล้วอะหกเจ็ดพันอะไม่คุ้มไม่คุ้มอะ <laughs> ใส่ก่อสู้นี่ไม่คุ้มนะ ไม่คุ้มกับตังหนึ่งหมื่นกับเจ็ดอ่าห้าหกอันอะไม่คุ้มเลยอันนี้ผมบ่นอะไรวะเนี่ยเอาว่า นั่นแหละฮะ ไม่คุ้มนะปล่อยเลยดีกว่าเหมือนคนเมื่อกี้เหมือนก็จะปล่อยเหมือนกันว่าคำใบ้ออบูในทวิตอันนี้ อันนี้เอ่อไหนๆก็ไม่มีอะไรให้เล่นแล้วนะฮะไปหาออบูดีกว่าเนาะอันนี้ผมไม่รู้ว่ามีใครเป็นแบบผมหรือเปล่าคือเวลามีแอดมินประกาศในประเทศผมจะตื่นเต้นมากเลยครับคือตื่นเต้นจัดอารมณ์เหมือนตอนเด็กๆตอนที่โรงเรียนเขาจัดกิจกรรมกีฬาสีงานวันเด็กเข้าค่ายลูกเสืออะไรประมาณนี้อันนี้ผมเดานะผมไม่รู้นะครับ <laughs> แต่ผมคิดว่าน่าจะอยู่ฝั่งนี้นะรถแบบยึดเกาะไม่ค่อยดีเลยว่ะ ขอโทษที่พูดอย่างนี้นะครับ แต่มันยึดเกาะกากมากเลยอะ มันไม่สมกับรถยี่สิบล้านเลยมีคนเข้าออบูแล้วสี่คนในแผนที่บ้านมันเป็นบ่ออ้วน ไม่น่าใช่นะอ้วนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถตกน้ำเดี๋ยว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 โอ้โหรถเอาละพลิกกลับไม่ได้เหลือจะเชื่อ หนึ่งวันกับรถยี่สิบล้าน โอเค บาเออวิลใครเนี่ย เขามาหาเหมือนกันปะ <laughs> แสดงว่าเราคิดถูกแล้วครับ ก็คือเราต้องหาบ่อน้ำนะ อันนี้หรือเปล่า บอกข้างหน้าเราเนี่ย เห็นปะเห็นในแผนที่ปะนั่นๆเห็นปะเห็นปะอ่าจริงด้วยว่ะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ใครไม่มาวันนี้จะเสียใจ เพราะหลังจากนี้มันยากเหลือเกินที่จะได้ตก อันนี้ผมก็มาซั่วๆมั่วๆของผมนั่นแหละครับ แต่ก็เจอเฉยเลยอะแล้วต้องตกยังไงเนี่ย ต้องดำน้ำเอ๊ะเดี๋ยว เดี๋ยวนะตอนนี้คือยังไงวะ
มันตกเลยเหรอครับเฮีย
ตกเลยเหรอ
ต้องหาทางเข้า
ได้ครับ
ใช่เหรอเอาลองดิ
แต่ว่ามันต้องหาจุดอะ
อันนี้ผมไม่รู้นะครับว่ามันต้องหาจุดเข้าก่อน ผมก็มึนฮะก็เลยทำตามพวกเขา ใช่เปล่าไม่รู้ลองตกก่อน ไม่ใช่ขยะ ไม่ได้ให้ไปเยือนตก ให้ไปหาทางเข้า
ว้ายตายแล้ว
อันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าทางเข้าเนี่ยมันเป็นแบบไหน ก็ดำน้ำจนเกือบตาย แล้วทางเข้ามันคือยังไงอะขายออปูแปดหมื่นช่วงนี้ข้าวของแพงนะครับผม อะไรที่ทำเงินได้ก็เอาหมดนะ มันมีที่ warp หรอ มันมีที่ warp แน่เลยว่ะ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นที่ warp ที่ warp ที่ warp ต้องหาที่ warp พุ่มหญ้าตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ ตอนนี้ผมกด E รัวๆเลยนะครับแบบ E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  รัวๆเลยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราอาจจะตายนะ <laughs> เรามีถังดำน้ำปะโหแล้วไม่ได้เอาถังดำน้ำมา ตอนนี้คนก็เริ่มแห่กันมาแล้วครับ เพราะว่ารู้พิกัดแล้ว แล้วคือบางคนเนี่ยรีบจัด โหแล้วรถตก <laughs> เอามีคนตาย เขาช่วยเขาช่วยเขาช่วยเขา ผมคนดีฮะ ไม่หรอกผมอาวังไงเฮ้ยแต่คนก็หายไปเยอะอยู่นะ ตายเปล่าวะ คนก็หายไปเยอะอยู่นะ โอ้ยนี่ไงเจอละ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 กูเจอละกูเจอละกูเจอละ โอ้แล้วเข้ามารัวเลยทีนี้ <laughs> แล้วเวลาจะออกอ่ะออกไงอ่ะแล้วจะเวลาจะออกอ่ะ
ตรงกลางพี่กดกด E เข้าไปเลย
ตรงกลาง <laughs> ไปเร็วไปเร็ว ไม่แล้วคือเวลาออกนี่ยังไงวะเนี่ย อ๋อนี่รอเวลาออกอ๋อโอเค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  <laughs> Let's go เออแบบนี้ก็ดีนะแบบเอาไปวางไว้แบบว่าจุดแบบลึกๆหน่อยอะไรเงี้ย <laughs> เจอกันอีกแล้วนาย <laughs> เจอกันบ่อยนะช่วงนี้ <laughs> เจอกันบ่อยเจอกันบ่อย
สวัสดีพี่โล
เอาว่าไงแจ็ค
พี่เบ็ดเวลอะไรเนี่ยสิบสองเลยเหรอ
ผมเหรอ ผมสิบเอ็ดเอง
เฮ้ยผมดู อี พี เขาอยู่กว่าจะตีติดอ่ะ เห็นพูดงอมงอมงอมหลายรอบอยู่
<laughs>
พี่เคยไปคาโยปะเนี่ย
เคยเคย
อาทิตย์ที่แล้วพี่ไปปะ
ไม่นะ เอ๊ะแต่เขาปรับใหม่ไม่ใช่เหรอ ตายหนึ่งทีเสียห้าหมื่นอะ
ใช่พี่ใช่ว่าผมเห็นแบบเบ็ดแบบพี่เต็มเลยผมก็นึกว่าจะมีพี่บ้างไงที่คาโย
ผมยืนตกปลาตอบคำถามเข้ามาเรื่อยๆ นี่คือปลาที่ผมตกได้นะ ตั้งแต่เขามีสมุดให้สะสมนะ
พี่โลม เขาได้เอาหลอกไว้ปะวะ
หืม
พี่ลมได้อาหลอกไว้ไหมพี่
อะไรนะครับ ขออีกทีอะไรนะ
อาหลอกอาหลอก
คืออะไรอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าผมอายุเยอะแล้วหรือเปล่าก็เลยไม่เข้าใจศัพท์วัยรุ่นอัดล็อกที่เขาพูดถึงเนี่ยก็คืออัดคลิป
อยากออกช่องไง
อ๋ออยากออกช่อง
ใช่ใช่ พี่สตรีมอยู่ปะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
เอฟ ซี ตั้งแต่ Free Fire อ่ะพี่
<laughs>
ที่ไปไปหาสาวอ่ะ
เฮ้ยพี่ไม่เคยนะน้อง
พิมพ์ไปเลยใน YouTube พี่ลม
ไม่ขึ้นปะไม่ขึ้นไม่น่าจะขึ้น
พี่ลมเล่น fivem เนี่ยก็เจอแล้ว
ขึ้นบอกว่าพี่ลมใช่หรอเสิร์ชลมขึ้นด้วยหรอวะ
หัวแดงๆอะโปรไฟล์อะผม
fivem
เอฟ ซี เขาตั้งแต่ Free Fire อะพี่อย่านอนหนึ่งนะพี่เป็นห่วง
อย่านอนดึกนะพี่เป็นห่วง <laughs> อย่านอนดึกนะพี่เป็นห่วงอันนี้สามทุ่มนะสามทุ่มก็ดึกแล้วนะสามทุ่มเนี่ยปกติคนเราต้องนอนประมาณสองทุ่มนะครับอันนี้ฟังไลฟ์โค้ดเข้ามา อ่าป่าม่วงมือเลี้ยวเด้อขอสักสองแสนได้ไหมอ่ะ อุ้ยป่าม่วงไว้เจอกันแจ็คไปละ
โอเคพี่เจอกัน
วิ่งวันวิ่งวิ่งเร็ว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 บืดจำบืดบืดจำบืดบืดบืดจำบืดเอาปลาไปขายพอดีเราน่าจะได้หลายแสนอยู่ครับน่าจะสองแสนอยู่ผมได้ปลาม่วงมาสองตัวนะแล้วก็ปลาอื่นๆอีกเยอะเลยเต็มหมัดเต็มสล็อตอ่ะแน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่นะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะกลับมาอีกรอบนึง หรือไม่ก็อาจจะทั้งคืนเลยนะอากาศแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะอุ้ยโทษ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  โดนหาวิโดนเช็ค เอฟ พี เอส อะเมื่อกี้อ่ะเปล่านะผมไม่ได้ตั้งใจนะมันมันไม่เห็นจริงๆ เห็นจริงๆอ่ะใครทักข้อความมาวะจังหวะเดียวกันเนี่ยก็มีสาวทักข้อความมาซึ่งผมไปขอเบอร์เขาไว้นะเอาเบอร์มาขอหน่อยเด
เอาเบอร์มาขอ เอาเบอร์มาขอ เอาเบอร์มาขอแปดห้าห้าแปดหนึ่งครับ
งื้อขอเบอร์สาว
ขอสักแสนตรงนี้นั่นแสนสองแล้วผมก็ขอสาวเข้าไปในวอลเนี่ยก็ได้เข้าจริงด้วยนะทักทายปกติครับกินข้าวยังครับอ้วน
ไปเรื่อย
อุ้ยแสนห้าเฮดเก้ โอ้ my god เกือบสามแสนนะไปเมื่อกี้อ่ะอันนี้ขับรถอะไรอยู่ครับ
อยู่น่ะ
ขับรถซิ่งอยู่ปะ
ไม่ครับไม่
รู้อะไรขับรถซิ่งอยู่ปะ ร้านเสื้อผ้าใหญ่แถวแลนกลาง
เราส่งจีไปแล้วครับ
เดี๋ยวพี่ชาย
เพื่อนผมที่เล่นด้วยกันเนี่ยไปที่ไหนก็เจอค่ะอย่างเช่นคนนี้นะตกปลาปะ
ผมเป็นเรื่องสามมันดิพี่ผมไม่มีเหล็กตีอ่ะ
เอ้ยไปดีกว่าปะออกเว้นเลยปะปะปะ
อ้าวได้ดิแล้วพี่ดูคลิปที่ส่งไปส่งส่งส่งไปยัง
ออกเว้น ดูแล้ว
อืมที่เขาพูดถึงพี่อ่ะ
เองนี่ชอบฝรั่งนะ
รสนิยมดี
ไม่ใช่ไม่ใช่คลิป
ทำไมวะญี่ปุ่นก็ได้นี่ทำไมชอบฝรั่งอ่ะ
อุ้ย
แล้วไทยไม่ดูเลยหรอไม่สนับสนุนของไทยอะไรไง
คนละเรื่องเดียวกัน คนละเรื่องเดียวกันเอาดีดูยังพี่ที่ส่งไปดิอ่ะ
ก็ดูอยู่ก็งานดีอยู่
โอ้เรื่องอะไรอย่างงี้ สามมาแล้ว สาวใครทีเนี้ย
นี่ชวนสาวไปตกปลาใช่ไหมเวลเวลอะไรอะเวลเบ็ด
เวลสองน่ะ
อยากตีไหม
อยาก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 
ไม่ถามผู้หญิง
อยากตีอยู่ครับแต่ว่าเราเราเราของเลยอะ
เราให้
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเราให้
วออะไรอะ
คนนี้เข้าเข้าวอลได้ไหม
ได้ครับได้เจ็ดแปดเจ็ด
ผมที่สงสัยครับเขายืนจ้องกันอยู่พักใหญ่เลยเห็นปะ
ไม่ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่มั้ง
ชิบหายแล้ว
ขายติมกำไรล้านแปด
ตอนนี้กำไรล้านแปดสามวัน
ผมที่ทำตัวไม่ถูกครับก็เลยยืนคุยกับเพื่อนไปพลางๆสักพักหนึ่งเขาก็โดนลากมาผมที่รู้สึกเกรงใจครับแล้วก็ใจวิววิวแปลก
หนูตาม
รออยู่ช่องเจ็ดนะ
โอเค
เขานัดกันเรียบร้อย
ๆคุณมีข้าวมีน้ำไหม
มีครับมี
รู้จุดออบูก็อยากพาสาวนี่ไปตกปลาแต่ดูเหมือนว่าคอมเนี่ยจะไม่เต็มใจให้เลยจังหวะนี้ฮะสุดยอดนะเข้าไหน
เจ็ดก็ได้ครับ
เจ็ดก็ได้ครับเจ็ดก็ได้ครับถึงผมจะเป็นคนพาเขามาแต่ผมก็ไม่กล้าที่จะไปยืนตกกับเขานะแต่พอผมหันมุมกล้องมาข้างหน้าก็เห็นเขาอยู่ด้วยกันแล้ว
โอ้อ้วนเจ็บจี๊ด
เขาชวนผมมายืนตกกับพี่ๆเขาจากที่จำได้ผมตกได้ประมาณสามตัวผมก็ย้ายที่เวลาที่ผมตกปลาผมก็เปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆครับไม่ได้อยู่ที่เดิมแต่อย่าพยายามเปลี่ยนบ่อยนะเดี๋ยวเจอแบบนี้
หรือว่าเป็นจังใดก็บอกแน่ คนที่อยู่ตรงนี้มันอ่อนแอ
เดี๋ยวนะมึงเป็นอะไรกับเขาหรอ
นาโนอยู่แนวไหนอะสิบปะ
ยูสิบครับอย่าบอกนะว่าเขามี
เออก็ยืนกอดกันอยู่
เขาประกอบราวตากผ้าหรือเปล่า
ประกอบราวตากผ้า
รั่วเลยไอ้แบงค์
ปลาผมก็ยังไม่เต็มตัวเลยครับแต่ผมก็อยากกลับแล้วใช่ไหมมีรถกลับปะ
ไม่มีครับ
คือผมก็อยากรู้ครับว่าเขาเป็นอะไรกันก็เลยยิงคำถามตรงๆไปเลยเขาเป็นพี่หรอผมเห็นเขายืนกอดคุณอยู่อะ
เมื่อกี้แกล้งกัน
ค่อยสบายใจขึ้นมาหน่อย
ไว้กันเลย
เดี๋ยวถามคุณผู้หญิงก่อนผู้หญิงคุณผู้หญิงเขาจะไปไหน คุณผู้หญิงครับคุณผู้หญิง เดี๋ยวไปทำอะไรหรือเปล่า
เราได้หมดเลยครับ
เราได้หมดเลย
ว่างครับว่าง
เวลาที่ผมเล่นผมก็เล่นไปเรื่อยไม่รู้ว่าจะพาเขาทำอะไรดีก็เลยพาไปจกปูน โอ้ยเวรแล้วคือวันนั้นตำรวจเยอะมากเลยครับเยอะเป็นพิเศษเลยเหมือน story ในเมืองเนี่ยเขาจะพักหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน หัวใจผมน่าจะเต้นอยู่ประมาณสามร้อยต่อวินาทีเกือบช็อกอะพาสาวหนีตำรวจแวะพาเขามาเปลี่ยนเสื้อเวลาที่มีกิจกรรมเนี่ยจะได้เล่นด้วยกัน
พี่ไปชนเขาอีก
<laughs>
พุ่งเลยอะ
ให้ตังค์ใช้ให้ตังค์ใช้
โอ้ย ตั้งสองร้อยเนี่ย
สองร้อยนี่ผมทำงานครึ่งวันเลยนะครับสองร้อย
ใช่ปะ ก็ก็ใช่ไงก็บอกว่าตั้งสองร้อยเนี่ย
เงินเดือนหมื่นห้าผมให้หมดเลย
เอ้ยพี่ลงไปผับยัง
นี่นี่เพิ่งยี่สิบกินได้กินได้มีครอบครัวปะ
มีพวกพี่ๆนั่นไงที่ไปตกปลาด้วย
ไอ้ผมหางานมาให้เอาไหม เราเล่นปะเราเล่นเราเราเราเล่นกับแก๊ง
<laughs>
เดี๋ยวหาเรื่องให้
พี่ลมจะเป็นคนหาบัตรประกันให้เราใช่ไหม
พี่เนี่ยพี่ชายของ สิบคนเราไหวปะ
เอาอะไรไปสู้เขาอะอ้วน
คนอื่นผมก็ไม่รู้แล้วครับว่าเขาไปไหนตอนนี้เหลือแค่ผมกับแบงค์เนี่ยสองคนแบงค์พี่มาละแบงค์
ผมอีกหนึ่งพี่อีกหนึ่ง
อีกหนึ่งคือ
หมายถึงอากาศร้อนอีกไอติมก็ไม่มี มันเยอะไหมพี่
อุ้ยลืมๆเลยน้องมาเลย
เออพี่
แบงค์แบงค์ แบงค์พี่
<laughs> ใจไว้
อุ้ยโดนโดนสามคนเลยแบงค์โดนพี่หมดเลย
นาโนไปไหนมา
แคสที่น้องรออะไรอ่ะ
พี่รอไปก่อนนะเล่นลูปไฟแป๊บนึงไม่มี เอ ดี นะพี่ลมผมไม่มี
ไอดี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 
เอ อีดี สองหนึ่งหกหนึ่ง
ดูจากสถานการณ์ตอนนี้เขามีอยู่ห้าคนเองเก็บสองพี่เก็บสามโอเคปะ
มีสะดุดด้วยนะ
ซอรี่น้องรัก
ตายตาย
โอ้ my god
โอ้ยมีคนเป็นศพ
เฮ้ย
ไอ้เจ็ดอยู่กับใครอ่ะ
ว่าคนนี้แล้วยัง
ไอ้หน้ารถอ่ะคนใส่หมวกอ่ะยังไม่ได้ปล้นหัวแดงฝั่งนู้นเองปล้นไปยัง
ก็ละพี่
หมอมาปะ หมอมานะหมอมาหมอมา
พี่ได้เจ็ดหรือยังเนี่ย
ได้ละพี่โหดปะเองพูดดิโอเคอ้วนให้ดูแค่นี้พอถ้าอ้วนอยากดูต่อเนี่ยกดไลค์มา